ก็สวัสดีชาว YouTube ว่าผมอยู่กับผมพ่วงซิ่งวิ่งข้ามแดนนะผมตอนนี้ก็จะ ข้ามไปเอามันอยู่ฝั่งลาวนะผม หลายคันนะวันนี้ ก็ รอชมนะผมว่ามีกี่คันข้างในครับผมข้างในมีอีกสองครับผม เดี๋ยวเราจะปิ้งมาปล่อยนะผมก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอน เดินทางข้ามไปฝั่งลาวนะผม โอเคครับผมก็กำลังจะข้ามนะครับทุกคน ขอเอามันหน้ารถก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็นถนนนะครับผม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวข้ามเลยนะครับผม ข้ามเลยนะครับผม ก็ข้ามก่อนเพื่อนนะครับผม ข้ามก่อนเลยนะครับผม
เรียกมาดูหน่อยครับ
เอาลุงขึ้นอยู่ฝั่งนี่
ฮะ
ลุงขึ้นอยู่ฝั่งนี่มันนี่
อ๋อ
ฮะ ก็รอแป๊บนึงนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคทุกคนกำลังจะข้ามแล้วนะครับ จะจ่ายค่าสะพานก่อนนะครับผม ค่าสะพาน500 บาทนะครับผม เข้าได้แค่ช่องเดียวนะทุกคนฝั่งนี้ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร โอ้โห อันตราย ครับผม สวัสดี สปป.ลาว นี่ก็เราจะข้ามไปเอามันนะผม อ้าว คันนั้นเป็นไรอะ ก็ไม่ได้กดตังค์มาเลยทุกคน เดี๋ยวให้นี่ก่อนทุกคน ตรวจโควิดนะครับ เปิดใบฉีดวัคซีนนะครับผม เอ๊ะ ทำไมต้องฉีดเวลานี้ด้วยวะ สองเข็มครับผม คนเดียว ข้ามมาแล้วทุกคน รถเปล่าก็เข้าฝั่งนี้นะผม ถ้าเข้าไปใส่ของนะครับ ส่วนเราก็มาจอด <coughs> ตรงนี้เลยทุกคน ให้ฝั่งนี้ดีกว่า ก็รอ อีก2คันนะครับผม รออีก2คัน อีกคันหนึ่งพาสปอร์ตรถ พาสปอร์ตหางอยู่บ้านนะครับผม ส่วนตัวหัวนี่อยู่นี่นะครับผม ครับผมก็ข้ามมาแล้วนะครับผม นี่ก็รถไปใส่มันเหมือนกันนะผมก็ไปใส่มันนะครับ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวรอ พวกพี่ๆเข้ามาก่อนนะผม ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็มา ครบทุกคันแล้วนะครับผม เนี่ย มาครบทุกคันแล้วนะครับผมส่วนอีกคันนึงก็ จอดข้างหลังนะครับผม มาครบทุกคันแล้วนะครับ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยว เราข้ามไป ข้างในเลยนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวข้ามไปนะทุกคน เข้าไปเลยนะครับผมทีนี้ เข้าไปทั้งหมด5 คันนะครับผม ประมาณ5 คันนะ ได้ ตอนนี้ข้ามมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลานมันต่อเลยครับขึ้นมันนะ ขึ้นเสร็จออกพร้อมกันนะครับผมคุมผ้าเสร็จแล้วก็ออกพร้อมกันเลยนะฮะ อ้าวเป็นอะไรอีกอะ เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับผม ไปลานช้างนะครับ ประมาณ 4-5 โลแหละทุกคน ประมาณนั้นนะ เพราะว่ามันไม่ไกลนะครับ เราต้องดูขวาดูซ้ายนะ อันนี้เราวิ่งเลนขวานะครับผม ประเทศลาว ข้ามมาไม่ลึกทุกคน แต่ถนนมันอาจจะวิ่งลำบากหน่อยนะครับ ถนนวิ่งลำบากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นทางสวนเลนนะ โอ้ มีรถเสียด้วย รถลาว ตรงนี้หลุมนะครับผม <coughs> ตรงโรงปูนนะครับผม ของประเทศลาว นี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม เพราะว่าเราวิ่งในบ้านเขานะครับ ไม่เหมือนบ้านเรา ถนนอาจจะไม่ดีนะครับ ถนนวิ่งยากเหมือนกันทุกคน วิ่งยากพอสมควรนะ ยางรถประเทศลาวเสียด้วยนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันตรายมากเลย โอ้ เหม็นไหม้ เหม็นไหม้เหมือนไหม้คลัตช์ทุกคน เหม็นไหม้ คลัตช์เขาน่าจะไหม้นะ ก็ใกล้จะถึงลานช้างแล้วนะครับ เวลาแซงก็ดูกระจกด้วยนะ แซงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ลานช้างเลยนะครับผม ก็โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผม ก็ตอนเข้ามาก็ลืมกดถ่ายนะผม มัวแต่ยุ่งกับขึ้นมันนะผม เพราะว่ารถเยอะ ต้องรีบขึ้นนะผม ตอนนี้ก็รอทีมงานออกพร้อมกันหลายคันนะผม วันนี้มี 16 คันนะครับผม ครับ ก็คลุมผ้าเสร็จเรียบร้อย ต่อแม่ต่อลูกนะผม ครับผม คลุมผ้าก็จะประมาณนี้ เพราะข้างนอกฝุ่นเยอะ ทุกคนก็ขออยู่หน้ารถสักพักหนึ่งนะผม เมื่อมาขึ้นเยอะเหมือนกันนะผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะผม เราออกบ่าย 2 นะครับ อากาศร้อนทุกคน ตอนเช้าหนาวนะครับผม ถ้าบางคนขึ้นเสร็จก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับผม ออกพรุ่งนี้เช้านะครับ ส่วนชุดผมออกวันนี้นะครับผม เราแจ้งว่าออกวันนี้ ข้าวยังไม่กินเลยทุกคนแต่เช้านะครับผม เรารีบเข้ามาก่อนนะ กลัวไม่ได้ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวตอนออกเดี๋ยวผมถ่ายตอนออกด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับผม ก็น้ำมันพอสมควรนะผม หอมมากทุกคน ขาวจั๊วะเลยครับบนหัวด้วยแล้วก็นี่ด้วยทุกคน ขาวจั๊วะเลยนะครับผม ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนออกเดินทางเฮ้ยไม่ใช่ดิเจอกันตอนออกจากลานมันนะผมโอเคผม ตอนนี้ก็กำลังจะออกนะครับผม ตอนแรกว่าไม่ได้ออกทุกคนก็เตรียมกำลังจะนอนนะครับผม ไปทุกคนออกครับผม ออกเดินทางแล้วครับผม8 คันนะครับผมที่ออกมานะครับ8 หรือ 10นี่แหละ ความเยอะ นะครับผม ออกเดินทาง ที่คาดอกผมอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวทุกคน <laughs> ต้องคาดอกก่อน โอ้นี่ไงเจอแล้ว ตอนแรกว่าไม่ได้ออกนะครับผม จิปปิ้ง คนมาบอกพอเจ้าของงานได้ออกนะครับผม ท้ายก็ได้ออกนะครับ ตอนแรกผมเตรียมตัวว่าจะนอนแล้วทุกคน เตรียมตัวจะนอนแล้วนะครับ แต่ ก็ดีไปนะครับผม โชคดีโชคดีที่ไม่ได้นอน ถ้านอนในบรรลัยเลยทุกคนผมไม่ได้กดตังค์มาด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนเข้ามาอยู่ในหน้าอกผมก่อน มันลงอ่ะ มองไม่เห็นถนนต้องขออภัยนะผม ว่าซ้ายผมปรับได้แค่นี้ ชุดมันเส้นออกทั้งหมด16นะครับผม สุดท้าย16คันนะฮะ โอ้กระแทกแรงแท้โอ้ วันนี้เยอะพอสมควรนะครับผม รถมันเส้นนะฮะ เยอะมากปีนี้นะครับผม ลมเยอะ ก็ได้ออกแล้วก็สดชื่นนะครับผม คน เมมเต็มนะครับผม ก็ขึ้นงานเสร็จออกมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมถึงบ้านกลางนะครับผม อำเภอธาตุนะครับผม ก็ต้องขออภัยจริงๆทุกคน ตอนออกมาคลิปมันตัดนะครับผม เมมเต็มนะ ก็เดินรอบรถ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคน ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้พ่วงซิ่งข้ามแดนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม